ตัวนี้นะแนวทางตัวนี้นะอาการลอง on ดูนะติดปุ๊บปุ๊บปั๊บนะ on ไม่ได้ติด protect อยู่ ตัวนี้เดี๋ยวก็มาวัดส่วน output ช็อตไหมอะไรช็อตไหมปลั๊กไฟช็อตไหมไดโอดช็อตไหมซีช็อตไหมนะ หาก้อนทำไม protect มันถึงได้ตรวจสอบเจอ นี่เดี๋ยวลอง ลองวัดไดโอดดูนะตอนเนี้ย ตัวนี้มันก็ขึ้นขึ้นแปลกๆขึ้นสุดอยู่นะฝั่งนี้เนี่ย ไม่ซีก็ไดโอดนะ ที่เสียหายอยู่ฝั่งนี้ก็ ยังปกติอยู่ นะ แต่ฝั่งนี้ขึ้นสุดอยู่เลยนี่เราต้องปลดออกไล่หาว่าเป็นจากลายปิ้นหรือว่าแปลงหรือไดโอดหรือว่า ฝั่งนี้มันช็อตอยู่เนี่ยแต่วัดแล้วเฟสเนี่ยมันยังไม่ช็อต นะ อ่ะตอนนี้ก่อน ก็ เจอตัวเสียนะเจอไดโอดเสียนะไดโอด ไดโอดเสีย แต่มันมีมือเดียววัดไดโอดไม่ได้ นะ ลำบากลำบน นะ โอ้ยไปคีบไปตะเกียบแต่ตอนนี้ช็อตหมดแล้วนะโอ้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  โอ้ยอย่าไปวัดกันเลย ก็ได้ลอง on ดูนะเช่นปลดไดโอดออกแล้ว on ได้หรือเปล่า ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ติดได้แล้วอ่ะรีบปิดไฟยังไม่ครบนะ เดี๋ยวทำการคลายไฟใส่ไดโอด แล้วก็วัดลูกคืนเสียออกอยู่หรือเปล่าเนาะ อะไรเชียงกงมาแล้ว นะ อ่ะหลังจากเปลี่ยนไดโอดแล้วนะนี่ ตัวนี้มันอย่างนี้ ตัวที่เสียอยู่นี่นะ เดี๋ยวอยู่ท่านี้เลยลอง on ดูนะ ปึ๊บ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 ติดได้เลยไหม โอเคสองแปดอาร์ขึ้นมาแล้วร้อย ยี่สิบสี่ เค นะตัวนี้ ผมจะแตะ input ดู โอ้สั่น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 ใช้ได้ นะ อ่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะอาการ protect ตัวนี้นะ ไดโอดช็อตนะ ใครที่ชอบศึกษาฝึกฝนงานซ่อมก็ดู แนวทางการรัดวัดบ้านเอานะไม่ต้องถามหาตัวเสียไม่มีใครรู้นะ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะเกิดงอนอีกนะ คือไม่มีใครรู้จริงนะเราจะรู้เราก็ต้องวัดตามลำดับเหตุการณ์ขั้นตอนของเขาไปนะเดี๋ยวเราก็เจอตัวเสียเองนะตามเงื่อนไขบางทีดู Data Sheet ของ Error เอ็ม ไอ ซี ก็ทำได้หมด นะ ก็ค่อยทำนั้นไปนี่ก็เช็คตามกระบวนการอันไหนทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำผมเองก็ทำได้ทุกเครื่องนะ นะเป็น guideline แนวทางให้ไว้นะบางคนบอกผมไม่ถนัดงานโน้นงานนี้ไม่เกี่ยวนะ เรามีสิบนิ้วครบเหมือนกันหมดนะ ไขว่คว้าศึกษาฝึกฝนพยายามเอาเดี๋ยวก็เจอนะ ก็ อันนี้ก็เป็นอาการนี้นะก็จบไปหนึ่งเครื่องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอันต่อไปเนาะ นี่ก็เป็นคาดีอีกตัวนะตัวนี้นะ แจ้งอาการไฟไม่เข้านะเปิดฝามา ดู แท็บขั้วไฟนะ มีการละลายมานะนี่ ลอยมาเลยปิ้นลอยนะละลาย พวกนี้พวก เกิดความจากความร้อนนะใช้สายเส้นเล็กนะ ไหลไม่พอนะก็เลยร้อน เดี๋ยวลอง ถอด <coughs> รื้อมาก่อนเปลี่ยนขั้วดูก่อนนะ ว่าจะเป็นแค่ขั้วอย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นช็อตเสียหายถึงได้ทำให้ขั้วมันละลาย นะสาเหตุมาจากไหนกันแน่นะ แต่ดูแล้ว ไงนะนี่ มีการไหม้ที่นี่ด้วยนี่ นี่ หาตัวนี้ไหม้นะตัวนี้ตายอันนี้ก็ไม่น่ารอดนะ มันแต่ไฟ แล้วส่วนอาวุธก็ ถ้าโชคดีก็ไม่พังแต่ก็เดี๋ยวต้องวัดดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงจะพังด้วยหรือเปล่านะเดี๋ยวรื้อก่อนนะเอาทีละท่อนทีละขั้นตอนนะ ด้านล่างนะ สนิมเข้าจนผุเลยนะเห็นไหม รอยคราบน้ำเข้ามา จนผุเป็นสนิมเลยนี่ เห็นไหม ดูข้างบนก็เหมือนว่ามันเป็นอะไรบางทีลูกค้าบอกข้างบนดีดีดูด้านล่าง สนิมขึ้นแดงหมดเลยนะช็อต นี่ ขั้วดีลงดีเลสปาร์คร้อนละลายหมดเลย นะ ก็ หนักพอสมควร นะอันนี้โอ้ เป็นคุยไปอะไรหมดนะ ก็ คลิปนี้อาจจะซ่อมไม่เสร็จนะ เดี๋ยวแจ้งลูกค้าก่อน ลูกค้าไม่น่าจะซ่อมหรอกนะผมว่า น่าจะน้ำหกในรถกันเนาะ นี่ข้างบนไม่เป็นอะไรเลยนะ น้ำมันจะเข้าไปด้านล่างนะพาเสียหาย ขโมยทำลายตัวเองซะเยอะแยะเลยนะ แจ้งลูกค้าก่อนนะตามประสงค์เอาเขาบอกโทรแจ้งก่อน